ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผมเรียนกันต่อในหน้าที่ 22 นะครับผมหนังสือวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.4 ที่ชื่อว่าหนังสือ Smile 4 นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับนะที่ชมไลฟ์สดอยู่ 1 ท่านณตอนนี้นะครับนะ ไม่เป็นไรครับมีผู้ชมหรือไม่มีผู้ชมไม่เป็นไรนะครับกระผมมีหน้าที่นำเสนอนะครับ ความรู้ให้กับนักเรียนนะครับผม นั่นก็คือ listen จงฟังนะครับ point จงชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตามนะครับผม ดังนั้นเป็นการพูดคำคุณศัพท์นะครับของบุคคลนะครับ ก็คืออ้วน ผอมสูงเตี้ยนะครับ อย่าแปลว่าสั้นนะครับนะศัพท์นี้ให้แปลว่าเตี้ยนะครับ มีผมยาวนะครับผมมีผมสั้นนะครับ มีผมตรงนะครับ แล้วก็มีผมเป็นคลื่นนะครับ เป็นลอนนะครับมีผมเป็นลอนลอนหรือผมหยักโศกนะครับ ลองมาฟังศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับผม
Student's Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Fat. Thin. Tall. Short. Long hair. Short hair. Straight hair. Wavy hair.
โอเคนะครับผมนะลองฟังสำเนียงครูอภินันท์บ้างนะครับนะ อาจจะไม่เหมือนกับชาวต่างชาตินะครับ นั่นก็คือ fat นะครับ fat นะครับ แปลว่าอ้วนนะครับ หรืออาจจะแปลว่าไขมันก็ได้นะครับนะนี่คือคุณครูสอนเสริมเพิ่มเติมให้นะครับ ในคำศัพท์นั้นๆ thin thin นะครับ นอกจากแปลว่าผอมแล้วนะครับ ถ้าใช้กับแผ่นกระดาษ ก็หมายถึงว่า thin paper นะครับ ก็คือกระดาษบางๆนั่นเองนะครับ อย่าไปแปลว่ากระดาษผอมนะครับ แต่ถ้าใช้กับคนนั้นผอมแน่นอน tall นะครับ แปลว่าสูงนะครับนะ ให้ออกเสียงเป็น tall นะครับ อย่าเป็นทอนนะครับนะ tall และนี่ก็เหมือนกันนะครับ อย่าออกเป็น short นะครับ ออก short นะครับ short นะครับ สำหรับคนนะครับให้แปลว่าเตี้ยนะครับนะแต่สำหรับอย่างอื่นให้แปลว่าสั้นนะครับนะเช่นเชือกสั้น อะไรสั้นๆเป็นต้นนะครับ ไม้บรรทัดสั้นนะครับนะอย่าเป็นไม้บรรทัดเตี้ยไม่ได้นะครับนะ long hair นะครับก็คือมีผมยาวนะครับ hair นะครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ห้ามเติม s เด็ดขาดนะครับนะ short hair นะครับผมสั้น straight hair นะครับผมตรงนะครับนะนี่คุณครูแปลให้สดๆนะครับนะหรือนักเรียนดูภาพก็ได้นะครับนะดูภาพก็ได้ว่าผมตรงนะครับ ส่วนคนนี้นะครับผมอย่างไรครับ wave แปลว่าอะไรครับนักเรียน W A V E W A V E นะถ้า wave แปลว่าคลื่นนะครับ ดังนั้น wavy ก็คือผมเป็นลอนเหมือนคลื่นนะครับ หรือว่าผมหยักศกนั่นเอง แต่มีอีกศัพท์หนึ่งนะครับ ที่แปลว่าหยักศกตรงๆเลยก็คือ curly นะครับ หรือแปลว่าผมหยิกนะครับนะเอาเป็นว่า wavy แปลว่าเป็นลอนก็ได้นะครับนะเป็นลอนเหมือนคลื่น โอเคครับผมไปต่ออีกนะครับ ผมนั่นก็คือนะครับให้ listen นะครับให้ฟัง and number และก็ให้เขียนหมายเลขลงไปนะครับ ว่าเขาอธิบายถึงคนไหนลักษณะอย่างไรนะครับ เป็นคนหมายเลข 1 2 3 4 number นี่คือตัวเลขก็เขียนลงไปนะครับ ดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงกันก่อนเลยครับผม
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 2. Listen and number.
1. The boy is short. 2. Tony has got wavy hair. 3. Mary has got long hair. 4. My brother is thin. 5. My sister is tall.
โอเคนะครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับนะเขาบอกว่า one the boy is short นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับให้เขียนหมายเลขหนึ่งลงไป เด็กผู้ชายนั้นตัวเตี้ยนะครับ ทีนี้คุณครูจะอธิบายเสริมพิเศษให้อีกนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวลาแปลนะครับผม the ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นคำนำหน้า boy นะครับ แปลว่าเด็กผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ไม่ได้เติม s is short นะครับ short เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะหรือคำวิเศษ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าคำ adjective นะครับนะใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับปกติแล้ว verb to be ถ้าเราแปล เราต้องแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับนะ ดังนั้นไม่ต้องแปลครับ แปลว่าเด็กผู้ชายตัวเตี้ยจบเลยนะครับ นี่คือสอนเสริมพิเศษทางหลักไวยากรณ์ให้นะครับ มาภาพที่สองนะครับก็บอกว่า Tony has got wavy hair นะครับ แปลว่าโทนี่มีผมเป็นลอนนะครับนะ ก็ภาพที่สอง ดังนั้นก็คุณครูก็เลยนำมาเขียนชื่อให้เลยนะครับ ว่าชื่อโทนี่นะครับ has got นะครับผมเป็น present perfect tense นะครับนะก็คือประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 นะครับ got เป็น verb ช่อง 3 และหลักไวยากรณ์ก็คือว่าหลัง has นะครับตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้นนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับผม has นะครับไม่สามารถตามด้วยกริยาช่อง 1 และช่อง 2 ได้นะครับ ตามด้วยช่อง 3 เท่านั้นนี่คือหลักไวยากรณ์ ข้อที่ 3 นะครับ Mary นะครับ has got long hair นะครับ Mary แต่คุณครูสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะคุณครูยังจำตัวละครไม่ค่อยได้นะครับ ว่าคนนี้ชื่อ Mary หรือว่าชื่อแอนนะครับ แต่คลิปเสียงเขาออกเสียงมาว่าเป็น Mary นะครับ คุณครูก็เลยเขียนว่า Mary นะครับ ดังนั้นถ้าผิดคนอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าประโยคหลักไวยากรณ์ถูกต้องแน่นอนนะครับนะ คนจะชื่ออะไรก็ตาม Mary ตัว R ตัวเดียวหรือ 2 ตัวก็ไม่ทราบนะครับนะในหนังสือเล่มนี้นะครับ Mary has got long hair นะครับ Mary นะครับมีผมยาวนะครับนะ ภาพที่ 4 นะครับผม my brother is thin นะครับ my brother คุณครูแปลว่าพี่ชายก็แล้วกันนะครับนะน้องชายก็ได้นะครับ has got my brother โทษทีครับ is thin นะครับ เหมือนเดิมนะครับ thin แปลว่าผอมนะครับนะ is ไม่ต้องแปล my sister เหมือนกันนะครับ คุณครูแปล sister ว่าพี่สาวก่อนก็แล้วกันนะครับนะจะแปลว่าน้องสาวก็ได้ is tall นะครับ สูงนะครับนะ ก็ is ไม่ต้องแปลอีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับนะ ไปต่อเลย นั่นก็คือ listen and write ให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้เขียนนะครับนะ ฟังแล้วก็ให้เขียน ฟังคลิปเสียงนะครับ แล้วก็เติมลงไปเนี่ยคุณครูเติมให้แล้ว แล้วก็แปลให้ด้วยนะครับ ฟังคลิปเสียงเลยครับผม
Students' Book, Unit 2, Lesson 2. Exercise 3. Listen and write.
1. This boy is fat. 2. This girl is thin. 3. My sister is tall. 4. My teacher has got straight hair. 5. She has got wavy hair.
โอเคนะครับ คุณครูเติมให้เรียบร้อยหมด พร้อมกับแปลให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทวนอีกทีนะครับนะ สไตล์การสอนของครูอภินันท์จะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ this แปลว่านี้นะครับนะ boy ว่าเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนนี้นะครับ is fat เหมือนเดิมนะครับนะ fat เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะไม่ให้ใช้กับ verb to be เท่านั้น และ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับนะ verb to be ไม่ต้องแปลว่าเป็นอยู่คือ แปลว่าเด็กผู้ชายคนนี้อ้วนนะครับนะเด็กผู้ชายคนนี้อ้วน girl เด็กผู้หญิงนะครับ this คนนี้นะครับ thin thin นะครับผอม is ไม่ต้องแปล my sister นะครับพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน is tall นะครับสูงนะครับ my teacher นะครับคุณครูของฉันนะครับ has got นะครับเป็น present perfect tense นะครับนะhas got straight hair นะครับ hair แปลว่าเส้นผมนะครับ straight แปลว่าตรงนะครับ มีผมตรง She นะครับหล่อนนะครับ has got นะครับมีนะครับนะ has got แปลว่ามีนะครับนะ wavy hair นะครับก็คือผมเป็นลอนหรือว่าผมหยิกหรือว่าผมหยักศกนะครับผมนี่นะครับคุณครูแปลให้แล้ว เป็นอันว่าจบหน้าที่ 22
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.